ฮัลโหลสวัสดีค่ะหวึ่งศรีในต่างแดนค่ะ เมื่อนี้กระแดดออกเด้อค่ะ อากาศดีอยู่ มาให้อาหารเด็กๆอีกแล้วค่ะ นี่ข้างหลังเป็นบ้านไก่นะคะ นี่ก็เป็นบ้านกระต่าย แล้วก็เป็นบ้านเก็บของห้องเก็บของค่ะปวดเสียงไก่หิวแห้ง <laughs> ตอนนี้ก็ห้องก็สีอ่าเที่ยงกว่าค่ะ เที่ยงกว่าแดดออก ถ่ายรูปสวยนี่หวึ่งศรีแต่งหน้าซะสวยเลยวันนี้ ให้อาหารกระต่ายเสร็จแล้วนะคะ เหลือ เหลือให้อาหารไก่นะคะเอาเบิ่งไก่เอาเบิ่งไก่น้ำกันต้นอ้วนไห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 นเดี๋ยวดูนี่เดี๋ยวดูนี่นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งนั่นนะ <laughs> ไก่ไก่ฝรั่ง Komm, komm zu mir. กุ๊ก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 จากที่บอกกุ๊กกุ๊กกุ๊ก Komm, komm, komm Mäuschen, komm. ออกโทรทัศน์แล้วแล้ว Komm Mäuschen, komm. อืมอืมอืม Hast du Hunger? Hast du Hunger? ออกไข่บ่มื้อนี้หึเพิ่นมองออกไข่เพิ่นค่ะมองอัน มองเอ่อออกไข่มองออกลูก มองออกไข่มีอยู่สามห้องไก่เยอรมันขนขาขนขาหลายๆเป็นหนาวเนาะให้อยู่แต่ในบ้านค่ะ ช่วงนี้เป็นอัน อันไก่ก็เป็นไข้หวัดนกเนี่ยค่ะ เขาก็เลยให้อยู่แต่บ้านตั้งแต่ปีกายแล้ว ตั้งแต่เดือนตุลาปีกายค่ะมาฮอดเอ่อเดือนเมษาสมัยก็ยังบ่ทันได้เซาเป็นไข้หวัดนกอยู่อัน ทางรัฐบาลเขาประกาศให้ไก่อยู่แต่ในบ้านค่ะเพราะว่าอันไข้หวัดนกมาจากนกนะคะมันย้ายมาจากประเทศใดบุยังพอได้เซาอยู่ก็เลยให้ไก่อยู่ในบ้าน แต่ปีกายจะมาฮอด แต่ปีกายเดือนตุลาฮอดอ่ะเดือนเมษาเนี่ยค่ะ ยังบ่ทันได้ออกไปข้างนอกอยู่แต่สิโตน <laughs> อยู่แต่ในบ้านไก่เนี่ยค่ะ ไก่เยอรมัน ไก่เยอรมันก็เหมือนไก่บ้านเรานี่แหละ นะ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 ออกกล้องออกกล้องเชิญนะเชิญนะเชิญนะเฝ้าเชิญนะเฮาเชียร์เชิญนะเฮาเชียร์ออกไข่ดีดีเก็บไข่ไปกินกับซุมื้ออยู่ค่ะ ไก่ประมาณยี่สิบเลี้ยงมันก็ออกออกฟักลูกฟักไข่ออกออกเป็นตัวฟักไข่ก็ใส่เครื่องได้ค่ะฟักใส่อันใส่เครื่องฟักเอง พญาแฝงท่านมีเครื่องฟักไข่นะดูอ่านี่ komm komm zu mir komm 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 schon komm schon อ่านี่อ่านี่ไก่ตัวผู้อยากหูอยากเห็นนี่นี่ไก่ฮึ Wie geht's es Wie geht's es euch? Hm? Wie geht's es euch? สบายดีไหมสบายดีไหมสบายดีไหม Wie geht's es euch? Hast du Hunger? โอ้เอาน้ำให้มันก่อนค่ะ โอ้โอ้โอ้ น้ำไก่ มีสองห้องอีกห้องหนึ่งเป็นห้องใส่แกบ ห้องนี้ห้องกินข้าวเพิ่นห้องกินข้าวเพิ่นห้องนี้ห้องพุ่นอัน ข้างในก็สิเป็นอัน หมองอยู่เพิ่น <laughs> เป็นห้องนอนเพิ่น มีสองห้องจ้ะ มีสองห้อง มีสองห้องมีสองห้องให้ดูด้วยนะ ให้ดูหน่อยว่าอยู่เยอะไหมโหนะ แล้วห้องนะห้องนี้ก็มีไฟให้กัน นะดูนะดูนะดู นะดู <laughs> บ่ย่านคนเด็กไก่ <laughs> อ่า Zeigen นะ Zeigen die Leute นะคะไก่เลี้ยงไก่ ค่ะ หวึ่งศรีมาลิพามาเบิ่งไก่อันเยอรมันเด้อค่ะ อาหารเด็กๆแล้วก็ค่ะ อากาศก็หนาวหนาวเติบอยู่เด้อค่ะมื้อนี้ แดดออกแต่ว่า ขอฝากอ่าท่านผู้ชมนะคะค่ะคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หวึ่งศรีด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้หวึ่งศรีทำคลิปต่อๆไปนะคะ หวึ่งศรีในต่างแดนค่ะ Tschüss bis zum nächsten Mal bis zum nächsten Mal.